สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ ได้คอมมาตัวหนึ่งครับ ถือว่าเป็นเพื่อนเก่าผมนะครับ ในตอนวัยเด็กนะครับ ก็อันนี้ให้พี่ชายกับแม่นะครับ เอามาให้จากอุดรนะครับ สภาพมันก็จะเป็นคอมเก่าแบบนี้นะครับ ย้อนกลับไปสักเกือบ 20 ปีที่แล้วนะครับ เนี่ย สภาพเดิมๆเลยนะครับ ก็คิดถึงนะครับ เมื่อก่อนพ่อกับแม่ซื้อคอมตัวแรกให้เล่นนะครับ ก็อยากจะเอาเคสตัวนี้เนี่ย จริงๆไอตัวข้างในมันเนี่ยคือใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันตกรุ่นไปนานแล้ว แต่ว่าคิดถึงนะครับ ก็เลยอยากจะได้เคสตัวนี้เนี่ย มา ปรับใหม่นะครับ ใส่ใหม่เพื่อที่จะใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูข้างในอันเดิมมันก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ทำการแกะเรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อก่อนจะเรียกมันว่าไอ้แมงมุมขาวนะครับ เพราะว่า ตัวฝาเคสเมื่อก่อนเนี่ยเท่มากเลยนะ เป็นสไปเดอร์แมน เมื่อก่อนฝาเคสแบบนี้เท่มากเลยนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนสีขาว นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้น นะครับ นี่ก็เป็น เมนบอร์ดนะสมัยก่อนนะครับ ของ Gigabyte นะครับ GA 7 ZXE นะครับนะยุคเดิมๆเลย นะ เดิมๆเลยนะครับ ก็ ถอดแรมถอดอะไรออกมาหมดแล้วนะครับก็เป็นแรมเมื่อก่อนนี้เพิ่ง เมื่อก่อนก็ไม่รู้เล่นมีหน้าที่เล่นเล่นอย่างเดียวนะครับเนี่ย แรมเมื่อก่อน มันเป็น SD RAM นะครับ บัส133นะครับแค่ความจำแค่ 512 เมกนะครับแรมสมัยก่อน ของ Advice นะครับ แสดงว่า Advice นี่ ขายมานานมากแล้วนะครับ ของ Advice นะครับ แล้วก็ ตัวการ์ดจอไม่รู้ว่าเป็นอะไรของอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าชิปนี้เป็น AMD Athlon เมื่อก่อน นะครับแต่ถามว่าเอามาเปิดใช้ได้ไหมตอนนี้ก็คงไม่ติดแล้ว นะครับเพราะว่ามันนานมากแล้วมันเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปยกเครื่องใหม่กัน นะครับ ตอนนี้กำลังขออนุมัติอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วยังไง หรือว่ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับ ครับ ตอนนี้เราก็แกะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าไม่เคยแกะ คอมเหมือนกันนะครับ ก็ แกะมาแล้วนะครับ สภาพก็เป็นแบบนี้ มีแต่โครงเลย นี่คอมสภาพ เขาเรียกว่าเคสคอมเมื่อประมาณแบบเกือบ 20 ปีที่แล้ว นะครับ สภาพก็จะ เคลอะหน่อยๆนะครับเดี๋ยว เรา เนี่ยครับ สภาพมันจะเขอะหน่อยนึงมีขี้หนูเพราะว่าไม่ได้ใช้งานมานานมาก นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะทำการ ดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเราทำความสะอาดแล้วมันจะได้ประมาณไหนนะครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้แกะ อุปกรณ์ต่างๆออกมานะครับก็มันก็มีคราบสกปรกนะครับมีฝุ่นมีขี้หนูอะไรนะครับก็วันนี้เราได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า หลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยเป็นยังไง เป็นไงกันบ้างครับ มันก็ดูสะอาดขึ้นบ้างอยู่ เนาะ <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการ ขออนุมัติงบนะครับเดี๋ยวเราจะไปขออนุมัติงบกันก็ เดี๋ยวจะขออนุมัติได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ พอเท่านี้นะครับ ก็ให้ดู ว่ารื้อแกะ <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆนะ ถ้า เราขออนุมัติงบผ่านนะครับเราก็จะ ได้ ทำปลุกชีพมันขึ้นมานะครับโอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย